In โอ ทู เราไปห้อง โอ ทู ครับห้อง โอ ทู ห้อง โอ ทู ห้อง med ไอ้บูนี่ลงท่อ
ไอ้การไม่กดโหวตครับไอ้การเห็นศพเลยไม่โหวตครับ
พี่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 กาเขาสแกนแล้ว
ไม่
friendcraft Official
เฮ้ยดวงดาวสวยงามเหลือเกินนะแต่ว่าในนี้ก็คงมีฆาตกรอยู่พวกเองอยู่เนี่ยแหละ เฮ้ยโอ้โหนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเราอยู่ในยาน Among Us กันนะครับผมนะทุกคนเรามีใครบ้างเนี่ยในนี้โอ้โห มีใครบ้างครับเนี่ย
การครับชื่อการชื่อการครับ
ชื่อเดือนครับ
อ่ะ อ๋อเดือนนะเดือนนะอ๋อชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ้าวชื่อแก้ว ชื่อโซครับ
ชื่อพีเจครับฉายาโตครับ
โตหมายถึงพี่โตเหรอหมายถึงพี่โต
อาเบลครับฉายาเบล
เอิมพ่อพ่อสงกรานต์ครับ
เอาครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
เออผมผมผมคนจับโปเกมอนครับ
อ๋อครับอ๋ออ๋อจับที่ไหนครับเนี่ยคุณมาอวกาศคุณจะไปจับโปเกมอนที่ไหนอีกเนี่ยฮะมีอะไรให้จับมันอ้าวเฮ้ยคุณคุณเดี๋ยวผมจะลืมคุณอีกเอา
กลับไปโลกได้ไหมครับผีคนนี้ผีครับ
โอเคนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม BossLP แล้วก็เหล่าเด็กแก๊ง แอล ดี ที ทั้งหลายนะครับผมนะก็คือผมเนี่ยจะมาเล่น Among Us ใน Minecraft กันนะก็ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมยูฮูเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้อธิบาย map เลยโอ้โห โคตรรีบอะ ไปทำ quest ทำ quest เดี๋ยวเดี๋ยว map โคตรดังอะเดี๋ยวนะ โอเคทุกคนก็คือว่าตอนนี้เราต้องทำ quest ด้วยซึ่ง quest อันนี้คือเราอยู่ไหนเราเรามันจะบอกไหมว่าเราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ห้อง med bay นะครับเรามี quest ที่ไหนบ้าง in โอ ทู เราไปห้อง โอ ทู ครับห้อง โอ ทู ห้อง โอ ทู ห้อง med bay ไอ้บูนี่ลงท่อ
เนี่ย
ไอ้บูนี่ลงท่อไอ้เหี้ยแม่งลงท่อไอ้สัส
เอาพี่บอสพี่บอสใส่อะไรผมอะ
ชื่อไหนพี่บอสชื่ออะไรพี่
เอาไม่ใช่ก็มันลงท่อจริงๆ
เอ้าก็ผมเห็นอยู่พี่บอสลงท่อ
เอาเอา
เอาก็คุณลงท่อเมื่อกี้คุณฆ่าแล้วเขาลงท่อเลยอ่ะดูดิ
พี่บอสลงท่อทุกคนจะเชื่อใครครับ
พี่บอส
พี่บอสลงท่อเฮ้ยมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนกูท้อไอ้แม่งไปลงท่อต่อหน้าพี่บอส
ผมเชื่อพี่บอสผมเชื่อพี่บอส ผมเชื่อพี่บอสครับ
ชี้ลงท่อต่อหน้ากูเลยเฮีย อ๋อเอ้ยอ๋อมันโดดไม่ได้นะครับเพราะว่าโอเคเรามี quest อยู่ที่ อ่าฮะ โอ ทู นี่คือ โอ ทู หรือเปล่าอุ้ยตัดออกซิเจนด้วย ไปไปไป แก้ไงอะแก้ไงวะ แก้ไงวะเนี่ยดำๆใช่ปะต้องไปดำๆใช่ปะเร็วโอเคเยี่ยมเพื่อนรักเขียวไอ้เขียวฆ่ากูแน่เลยไอ้เขียวเฮ้ยไอ้เขียวมาแล้วโอเคเยี่ยมไปห้อง โอ ทู ครับ ไม่ฆ่ากูนะโอเคอุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สงกรานต์ไอ้เหี้ย อยู่อยู่ห้องอยู่อยู่กับสงกรานต์ครับแต่ว่าสงกรานต์ไม่
เฮ้ยพี่
report ศพครับสงกรานต์ไม่ report ศพ
เอ้ยสงกรานต์เอาเอาเอา
เอ้าคุณผมทำ quest อยู่คุณอย่ามาใส่ร้ายผมครับผมทำ quest อยู่ผม
โอ้
คุณปิดประตูใส่ผมด้วยอ่ะคุณจะปิดประตูห้องนั้นแหละแต่ว่าคุณปิดพลาดใช่ไหมผมคุณบอกผมดิ
ไม่ได้ปีดไม่ได้ปีดผมไม่ได้เป็นครับ ผมเป็น เคียวเมดครับ
ใช่เปล่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อผมไม่ report ศพอ่ะผมบริสงการครับผมไปครับไปครับ
คนไปเจอศพที่
คุยผมพลาดเลยครับ อย่ามาคุยกับผมครับผมผมผมไม่ชอบบ
ครับ
BossLP ครับทุกคน
บอลครับ
โอเคนะครับผมก็คือมันมีสาม
ผมไม่ได้เป็น
map นี่แหละแต่ว่าเราจะเล่นเป็น part ละ map แล้วกันเนาะแต่ว่าจะลงวันเว้นวันอ่ะนี่ก็ไม่ให้กูได้พูดอะไรเลยเนี่ยฮะเฮ้ย electrical นี่คือตามมาไปแล้วมันไม่น่าจะได้เป็นสองครั้งติดนะผมว่าไปไปซ่อมไฟก่อนซ่อมไฟก่อนทุกคนแม่งโคตรมืดโคตรมืดเลยอ่ะต้องไปซ่อมไฟเว้ย อุ้ย
ผมเจอศพครับ
เอ้ยเป็นพี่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 การบริสุทธิ์ด้วยพี่การสแกนให้ผมดูแล้ว
โอเคโอเคเอาแล้วเจอที่ไหนอะศพอะมันปิดไฟมันมืดมากอะ
พี่บอสเป็น
ผมไปเจอแถวเนี้ยแถวแถวห้องนักแถวแถวห้องนักห้องวีปอนอะ
อ่ะฮะ
ผมผมอยู่กับพี่การใน MedBay ใช่ไหมพี่การ
ใช่ใช่พี่จะใช่
เมื่อกี้ผมอยู่กับใครวะอยู่กับ
คือพี่
เวอร์เซเอ็มจี
ตะกี้ตอนเดินไปแล้วก็เจอศพด้วยกันเลย
ไม่รู้ว่าใครเป็นเพราะว่าเมื่อกี้มันปิดไฟอยู่มันมืดมาก
ใช่ใช่มันมืดมาก
จานอาร์ตครับ
พี่กำลังจะไปเปิดไฟเลยแต่ว่าคือมัน report ศพก่อนตอนนี้เหลือกี่คนวะ
เป็นสองคนหรือเปล่า
สองสาม
แล้วว่าเราโหวตคน
หกคนพี่
ไม่ใช่มนุษย์ออกไปดีกว่า
นั่นไงพี่นั่นไงพี่ไม่ใช่มนุษย์พี่อยู่คนเดียว
เออนั่นดิเออมัน
<laughs> จันทลักษ์ คุณ
เออไม่ใช่มนุษย์
จันทลักษ์พี่
คุณโดนแน่นอนจันทลักษ์จันทลักษ์เจอกันจันทลักษ์อือ
เขาโดนหลอก
ผมมีอะไรจะบอก
ครับมีอะไรจะบอก
ฮะ
ตายคนแรกอีกแล้ว
เอ้าไม่ได้อ๋อ no one eject อ๋อไม่มีเหรอสกิออ
ไม่มีใคร
เอาเท่า
skip เนาะ
ตาย
กันก่อนเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อ๋อสามสามผมจะไปห้องไฟเว้ยเพราะว่าคือผมจะไปทำ quest ห้องไฟนะฮะนี่ห้องไฟโอเค quest อะไรอ่ะเอ้ามีห้องไฟไม่เหรอนี่ไงทำอะไรอ่ะเอ้าไม่ได้เหรอทำไงวะเอ้าไม่ได้อ่ะทำยังไงเนี่ยทำไม่อุ้ยโอ้โหแม่ง meltdown อีกแล้วอ๋อนี่ต้องกดอันนี้ ไม่ได้เหรอทำไม่ได้เหรอ ทำไมมันทำไม่ได้วะทุกคน มันเกิดอะไรวะอ๋อเราต้องไป reactor ต้องไป reactor ทุกคน reactor อยู่ไหน reactor reactor โอ้ reactor อยู่ฝั่งนู้นโอเคโอ้โหเดี๋ยวจะไม่ทันประเด็นคือนี่คือ quest หรือเปล่าอ๋อนี่ไงตามชิลอะไรอะทำอะไรวะอ๋อวางใช่ปะ
ทุกคนครับเชื่อ
โอ้ย
การครับ
ผมครับ
มาผมครับ
แอล ดี ที เขาฆ่าต่อหน้า
ไอการครับ
แอลดีทีพี่พี่ดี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 
ไอการไอการไม่กดโหวตครับไอการเห็นศพแล้วไม่โหวตครับ
พี่ดีพี่ดีพี่ดีพี่
ไอ
ไอการครับ
อันหนึ่งพี่ดีพี่ดีพี่ดีฟังฟังเหตุผลก่อน
เชื่อผม
พี่การเขาสแกนแล้ว
ไม่ ไอเฮียก็จนมุมแล้วสัตว์
เพื่อนแก
<laughs> อีกแล้วเฮีย
พี่การสแกนแล้ว
อยากโหวตก็โหวตครับ
รอด
เรียบร้อยครับผมไปสักตาตาสุดท้ายตาสุดท้ายไปตาสุดท้ายตาสุดท้ายโอเคทุกคน
แบบนี้จบ ตา ไป
ผมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยตาสุดท้ายกูได้เป็นไอ้สัตว์ตาสุดท้ายกูได้เป็นไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยตาสุดท้ายกูได้เป็นอ่ะมาดิเอาเอาไอ้นั่นก่อนเอาไอ้นั่นก่อนเอาไอ้สงกรานต์ก่อนมันเพิ่ง hurt กับแฟนมาทุกคนเราต้องจัดการมาให้หมดไม่ก็พูดดิสก็ได้เจ้าของดิส แอล ดี ที หรอ
เฮ้ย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 
มัน fake task ได้ทุกคนมัน fake task ได้เว้ย
ใครก็ได้กดโหวตให้ผมทีเร็วๆกด
โอเคไอ้จูเป็น
เอ้า
เอาทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้พี่เจอใครอ่ะที่พี่เดินผ่านอ่ะใครวะ
เจอผมเจอผม
ถูกชาร์จไม่ขึ้น
อ้าวไอทูอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย fake fake task ไอพวกนี้ไอพวกนี้
เอฟซีเจ็ด ถึงตัด
fake task
เฮ้ยไม่รู้ไม่แน่ว่ะอาจจะไม่ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่ก็พีเจอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ใครบอกบอกเอ้าเมื่อกี้ใครบอก
ไอพีเจ พีเจ
กูไม่ได้เป็น นะเดี๋ยวทำท้าให้ดู
พี่บอสเป็น
อ่าโบยกันโบยกันไอ้ควายโบยกันไปโบยกันไปโบยกันไป
มาดูเดี๋ยวท้าให้ดูมานี่
โบยกันไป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 
มึงมาดูดิโอ้
ไปดูมาดูเดี๋ยวทุ่มทำทักไปดูมาดูพีเจทำทักพี่บอสพี่ไปไหน
โบยกันไปโบยกันไปโบยกันไป เนี่ยเอานี่ไงโอเค
นี่นี่ไปดูพีเจทำทักหน่อย
ห้อง storage ห้อง storage
อ่าไปดูทำทางไปดูทำทางไปดูทำทางถ้าผมกดแล้วคือมันจะคิวเลยปะมันคิวเลยเนาะถ้ากดอ่ะ
นี่อันนี้
อ่ะดูดูดู
เออถ้าทักไม่ขึ้นนะ
มึงดูนะตักน้ำแป๊บเดียวแต่กูว่านะ
มันมันปิดไฟยังไงวะทุกคน
กูดาวช้าอย่างวะ
มันปิดไฟไม่ได้อ่ะผมปิดไฟไม่เป็นอ่ะผมปิดไฟไม่เป็นทุกคนผมปิดไฟไม่เป็น
ไอโฟนแล้วว่ะกูว่า ไม่โฟนก็ไหนพัดเนี่ย
มันปิดไฟไม่ได้อ่ะ
อะไรพี่เจนพี่
เดี๋ยวไม่รู้พี่กูขอทำ
ปิดไฟไม่ได้เว้ย
พี่บอกเอาไว้อะ
โอเคสองกับสามสองกับสามครับ
ไปแล้วผมก็หลุดผมได้บ้างเถอะ
เออ
เดี๋ยวใช่
move ครับ move move ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ไอ้นี่อยู่ไอ้นี่มันเหลี่ยมซิก
ดี
โอเค
เดี๋ยวต้องไปที่ห้องเวปอน
เยี่ยม ไอ้เชี่ยมันเห็นกูไอ้สัตว์มันเห็นกูชิบหายแล้ว ไอ้ชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูขึ้นท่อเห็นพอดีไอ้เหี้ย กูโดนไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกดแล้ว ไอ้สัตว์
ใคร
คิวเมดเป็นครับ เมื่อกี้คิวเมดเดินมาจากห้องเอิม security
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้เป็นผมเดินมาจากไหน
security
ผมผมไม่ได้ไป security เลยเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยกูรู้ว่ามันจะโหวตกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมเดินกลับไปผมเดินผ่านพี่ไปเมื่อกี้ถ้าอ่าถ้าถ้าเกิดผมไม่เป็นผมบวชพี่ดิษปะล่ะ
รู้ว่ามันโหวตกูแล้วเมื่อกี้กูเห็น
ปากตาย
แลกกันเลยเหรอ
แลกกันเลยอ่ะไหนๆอ่ะถ้าถ้าเกิดผมไม่เป็นปุ๊บบวชพี่ดิษเลย แลกแลกกันเลย
ถ้านภัสไม่เป็นนะทุกคน กด subscribe ช่องผมนะทุกคน
พี่แลกแลกแลกไปเลย
อ่าแลกเลยนะ
ยอมแลกไปเลย
อ่าแลกเลย
กูไม่รู้นะกูมั่วไปงั้นแหละ อัญชลีวันทาอภิวาทสาธุสาธุสาธุ
อ่ะ โห แอล ดี ที โดนโหวตหนึ่งคนว่ะเออโบยกันไปพวกน้องๆทั้งหลายโบยกันไป มันปิดไฟไม่ได้เว้ยผมปิดไฟไม่เป็นประเด็นน่ะมันปิดไฟไม่ได้ครับมันปิดไฟไม่ได้ครับ
จันอาร์ตเป็นอาร์ตเวิร์
ไม่ให้กูได้เล่นเลยพวกเองเนี่ย
เพราะว่าพี่บอสเพราะว่าตอนนั้นพี่บอสทำตัวลับๆล่อๆอยู่
เอ้าทำไมพี่ต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยอ่ะ
อันนี้นะ อ่ะไม่ใช่พี่บอสโหวตกูก็ได้
เฮ้ยไม่ไม่แลกเหรอพี่
แลกกับดิสไม่เหรอตอนแรกอ่ะ
ไม่แลกเหรอ นี่ผมจะตายฟรีเหรอเฮ้ย
กูไม่ได้เป็น
เออผมผมตายฟรีเลยเนี่ย
เมื่อกี้ใครบอกว่าเป็นพี่พี่ว่าพี่ก็เดินปกตินะพี่ก็เดินมาดูพวกเองทำ quest อยู่นะ
พอผมจะไปหน้า พี่ก็เดินตาม พอผมจะไปหลัง พี่ก็เดินตาม
พี่เดินตามเองที่ไหน
ปีตัวนี่มันไล่
พี่ จะทำอะไรเองพี่ถามจริง
อย่ามาเตรียมผม
เองอะเหลี่ยมพี่เองอะเป็นเองจะมาโบยพี่ไงไอ้พวกนี้มันโบยไงพี่บทพี่บท
ไอผีตัวนี้มันไล่
พี่บทจันทลักษ์เอาดิอะ โอ้ไอเหี้ยโอ้ไอเหี้ยไม่มีใครเชื่อกูเลยอ่ะไอ้สัสไอ้เหี้ยเอ้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ย โอ้โห เต้าท้ายกูสาได้เป็นแล้วเอ้ยเอาโอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมนะก็เป็น Among Us ที่เหลี่ยมซิกสุดๆไปเลยนะครับผมผมไม่เคยเป็นนะ Among Us อ่ะ
บอส บอสพี่บอสบอสพี่บอสพี่บอสบอสพี่บอสบอสพี่บอส
ไอ้รอบสุดท้ายผมอุตส่าห์ได้เป็นเนี่ยทุกคนดูดีอะไรเนี่ยโอ้อะไรอะไรอะไรอ่ะโอ้ยเอ้ยคนตัดคลิปตัดออกด้วยตรงเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่
บอสพี่บอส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 
ตัดออกตัดออกครับคัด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 
เอา โอเคนะผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เออไอสงกรานต์ไอ
บอสพี่บอสบอสพี่บอส
แอล ดี ที เนี่ยเดี๋ยวผม ทิ้งไว้ใต้ล่างแล้วกันว่าใครมาเล่นด้วยนะช่องที่คนมาเล่นด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
จุ๊บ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 
บทพี่บัอสบทพี่บอสบทพี่บอสบทพี่บอส
บ
ไม่ต้องไปทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊าย
บทพี่บอส
unsub ช่องอินสตาแกรมกีนะทุก
บาย
บทพี่บอสบท
คน